สวัสดีครับ ผมตาจาก Sure Success Solution นะครับ วันนี้จะมา demo นะฮะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม SURE VMS นะครับผม เริ่มเลยนะครับ สมมุติว่าผมนะครับเป็นรปภนะครับ มีคนเข้ามาติดต่อนะครับผม
มาพบคุณเก๋จัดซื้อครับ
อ๋อพระคุณเกตจัดซื้อนะฮะสมมตินะครับผม จากนั้นนะฮะผมรับมาใช่ไหมครับบัตรประชาชนผมรับมาแบบนี้นะครับ ผมก็จะ ใช้รูปแบบนี้นะฮะเสียบเข้าไปที่เครื่องอ่าน นะฮะจากนั้นนะฮะที่โปรแกรมเรากดอ่านบัตรนะครับผม นะข้อมูลนะฮะก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับผม ทุกอย่างนะฮะเราสามารถกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะหากต้องการนะครับผม สมมุติว่าคุณพงพันธ์เนี่ย มีคนมาด้วยนะครับผม หรือว่าต้องการถ่ายรูปเพิ่มเติมเนี่ยสามารถถ่ายได้นะครับ ถ่ายภาพ ปึ๊บนะครับผม แล้วมีถ่ายรูปบัตรนะครับ สำหรับคนที่มาติดต่อเพิ่มเติมนะครับ ปึ๊บ กดถ่ายบัตรนะครับ เสร็จสิ้นนะฮะ ก็จะมีการบันทึกนะครับผมรูปภาพจากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมีบัตรนะฮะ RFID นะครับผมเป็นบัตรผ่าน นะฮะ ที่มันก็ นะฮะ ก็มี pop-up แบบนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ใช้บัตร RFID นะฮะแปะลงไป นะฮะ โปรแกรมก็จะบอกว่าอ่านบัตรแล้วนะฮะจากนั้นกด นะฮะอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมนะฮะก็จะทำการปริ้นนะครับ บัตรสลิปนะฮะใบผ่านออกมานะครับพร้อมรูปภาพนะครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะฮะการใช้งานโปรแกรม SURE VMS เบื้องต้นนะครับขอบคุณครับ